ให้ทุกคนพูดอะไรขอบคุณคนดูหน่อยหรือว่ามีอะไรอยากบอกทุกคนไหมครับผมเริ่มจากน้องใหม่ก่อนเลยดีกว่าวิลเลียมเอสครับผม
อ่า
ครับผม
ครับผม เริ่มจากน้องได้เลย
ครับ ได้ครับ
เอาเหรอ
อะไร โอเค ก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้วิลเลียมกับเอสมาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผมแล้วก็สนุกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่อยู่ที่นี่วันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมก็ดีใจมากๆเช่นกันครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ผมได้ดูมาตลอดทุกปี แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เราได้ขึ้นแล้วแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็น part หนึ่งของ LL นะครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ enjoy กับโชว์นะครับ
โอเค พี่ฟอสบุ๊กต่อเลยดีกว่าครับผม เรียงทางนั้นเลย
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่มาหากันนะครับ ก็ทุกๆปีเลยมันอบอุ่นมากๆเลยครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้พวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ support พวกเราทั้ง 22 คนมาตลอดครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมแล้วก็ทุกคนมีความสุขมากครับก็ขอบคุณมากครับ
งดงามมากๆ น่ารักสุดๆ คู่นี้ ต่อเลยครับผม
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่คอย support พวกเรามาตลอดครับอย่างที่รู้ว่าเราจัดมาหลายปีแล้วทุกคนก็ยังคอย support เราตลอดมาครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้สนุกมากๆจริงๆครับ หลังจากนี้ก็หาอะไรทานกันด้วยนะครับใช่แล้วก็มา enjoy กันใหม่นะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนในที่นี้เลยแล้วก็ทาง live streaming ด้วยครับ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนตรงนี้เนี่ยได้มีโอกาสเอาความเป็นตัวเองออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบโชว์ของพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ไปสนุกกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทีมงานทุกส่วนเลยเห็นแบบทุกคนเหนื่อยกันมากก็ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะฮะที่ทำให้บรรยากาศวันนี้มันพิเศษมากจริงๆฮะก็พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับขอบคุณครับผม
ครับผมก็เหมือนกันครับผมก็ขอบคุณแม่แม่ทุกด้อมด้วยนะครับผมอ๋อไม่เป็นแม่เหรอ ก็ถ้าไม่มีทุกคนอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนใช่ครับผมก็มีทุกคนเลยมีเราได้นะครับผมขอบคุณจริงรวมถึง GMMTV ด้วยครับผมที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้โหโคตร Handsome โอ้โหพูดก่อนเลย
แป๊บ ขอบคุณมากครับ ขอใส่หูแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ใส่แล้วไม่ได้ยินตัวเองพูดไม่รู้เรื่องครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาดูพวกเราในวันนี้นะครับ เข้าใจว่ามีคนที่บินมาจากต่างประเทศ และทั่วทุกมุมโลกเลยเพื่อมาดู LOL นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างหนักใน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับผมก็อยู่มาด้วยกันรู้ว่าพวกเราเหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยกว่านะครับก็ขอขอบคุณทั้งทีมงานเบื้องหลัง ทีมกล้อง ทีม stage ทีม lighting แล้วก็ทีมดนตรีครับฝากตบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆนะครับผมอยากบอกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับโชว์ของพวกเราทั้ง 22 คนนะครับเพราะว่าพวกเราทั้ง 22 คนเนี่ยก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีสุดเพื่อให้ทุกคนประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับผมยังไงก็ไว้มาสนุกกันต่อนะครับขอบคุณครับ
ไหนๆก็มาถึง PondPhuwin แล้ว เราข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเลยดีกว่าครับผม
อ้าว ขอบคุณเหรอ
ก็ตาม
โอเคโอเคได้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  อยากขอบคุณแล้วเมื่อกี้เตรียมไว้ตั้งเยอะ
โอ้ อ่ะ
ฝั่งด้วยได้
วินนี่สตางค์ครับผม
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาสนุกร่วมกันวันนี้นะครับ สนุกมากๆแล้วก็มันมากๆเลย <laughs> ก็ พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับผมเจอกันไปยาวๆ ขอบคุณครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโพแม่นะครับผมโพพี่สาวโพแฟนนะครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ตั้งใจมาหาพวกเรานะครับผมขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง 22 คนนะครับผมหวังว่าวันนี้ทุกคนนะครับจะได้รับความสุขจากเสียงดนตรีแล้วก็สิ่งที่พวกเราตั้งใจมอบให้นะครับผมเราเจอกันครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ อย่างแรกนะครับผมขอขอบคุณ GMMTV นะครับผมที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะครับผมให้ผมได้ทำสิ่งที่ผมรัก แล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับผมที่ support ผมเหมือนกันในทุกๆก้าวที่ผมจะทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งออกงานหรือว่า ทุกงานที่ผมทำนะครับผมก็จะมีทุกคนคอย support ผมเสมอนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันครับ
ครับผมสำหรับดังนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับผมแล้วก็คอย support มาตลอดเลยตั้งแต่ day one แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ thank you for everyone who's watching the live stream right now and also you guys that came from your country to Thailand. Thank you for the effort to see us. Thank you so much. Love you.
ว้าว
ครับผมเอิร์ธนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณที่คนที่ดูผ่าน live streaming ด้วยนะครับ บอกเลยว่าทุกคนน่าจะสนุกเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็ขอบคุณคนที่ดูมาดูในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ คอย support พวกเราเสมอมานะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม สำหรับมิกนะครับก็ LOL เป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้ผมเติบโตขึ้นเยอะมากๆ ทุกๆ ครั้งที่ มันมีคอนเสิร์ตครั้งนี้มันทำให้ผม เติบโตแล้วก็เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นครับ ก็สำหรับวันนี้ทุกคนเป็น You are my treasure ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับ เวที LOL ครั้งนี้เป็นเวทีที่พิเศษที่สุดในชีวิตผมเลยครับ ผมรู้สึกว่า โอ้ผมได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ support นะครับแฟนคลับทุกๆด้อมเลย ที่ support พวกเราทุกๆคนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ ที่ เต็มที่นะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมนะครับผมด้วยครับนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อยากขอเสียงดัง ๆ ให้กับทีมงานทุกฝ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่เหมือนกันครับที่ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ที่ให้โอกาสผมกับทุกๆคนนะครับได้ทำตามความฝันตัวเอง ได้มาขนาดนี้นะฮะแล้วก็ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆนะครับที่ร่วมสนุกกับพวกเราเธอจ๋าทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยที่ ร่วมโดดกับเรานะ ก็ กลับบ้านกันดีๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาหากันวันนี้นะครับ ก็ จงเอาความสุขในวันนี้เป็นพลังในการทำงานนะครับ
สาธุ โอ้ยพี่แต่ว่าหน้าผมไม่น่าสาธุผมน่าให้พรพี่ ยาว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 สาธุ
เล่นตัวเองซะแล้ว
เล่นตัวเองเจ็บนัก
ไม่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆคือช่วงนี้พี่หนักอยู่ คือพี่กำลังแบบว่ามีเรียนมีทำวิจัยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่วันนี้เป็นเหมือนวันพักผ่อนสำหรับผมแล้วกัน คือที่แบบว่าเฮ้ยได้มาเจอได้มาแบบได้พักสมองแล้วก็ได้มา enjoy กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่จริงอยากจะขอบคุณทีมงานทุกท่าน แล้วก็ที่จริงน้องๆทุกคนเลยที่แบบคอยช่วยพี่ในคอนนี้จน ให้พี่เติบโตมาจนถึงตอนนี้
ไม่เป็นไรน้อง
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ลืมไปหมดเลย <laughs> ลังทาง
เอาให้พี่ช่วยไหมน้อง
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคครับ
แค่เธอจำฉันไปด้วยกันเธอกับฉันนั้นเธอไม่อยากจะบอกว่าขอบคุณแม่ๆจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ หลาย ๆ ที่เลย คือวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ ใช่ไหมตากฝนระวังเป็นไข้นะคะ เราดูแลอย่าป่วยนะ
ถ้าใครเป็นไข้ให้มาดูกับหมอจิมนะครับผม
ครับก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ทางผู้ใหญ่ทาง live streaming ด้วยนะครับ ทางแฟนคลับ แล้วก็ international fans that coming today. Thank you for all of you that coming, and I hope you guys enjoy it. Okay, and 谢谢大家妈妈我爱你啊，我爱你ขอบคุณครับ
谢谢，我爱你。
ทุกคนตากฝนระวังเป็นไข้นะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะมีหมออยู่ข้าง
ขอบคุณ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณที่มากันนะครับ ผมเห็นว่าหลาย ๆ คนก็มีหน้าคุ้นๆกันมาบ้าง น่าจะมีคนเคยมา LOL ปีที่แล้วหรือปีนู้นนี้มาบ้างนะครับ ผมก็ขอบคุณที่ไว้ใจในพวกเราแล้วก็มาในครั้งนี้อีกนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับ ขอบคุณ GMMTV นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับครอบครัว GMMTV ที่ยืนอยู่ตรงนี้กันทั้ง 22 ชีวิตนะครับ ผมก็ทุกคนเต็มที่มากๆครับ ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมเวทีด้วยแล้วก็ร่วมทำงานด้วย มีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มาเติมพลัง แล้วก็มีความสุขมากๆกลับบ้านนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ครับผมก็ รู้สึก นิดหน่อยนิดหน่อยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมาโดยตลอดครับขอบคุณที่เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงครับขอบคุณมากเลยทุกคนเลยครับแล้วก็จะขอฝากตัว ไม่รู้ว่าเจอกันแล้วเบื่อหน้ากันหรือยัง แต่ว่ายังไงก็ขอฝากตัวครับ ก็ฝากตัวพี่ๆเขาเรียกอะไรนะหม่าหมีหรือว่าแฟนสาวหรือว่าอะไรก็ตามของด้อมคนอื่นด้วยนะครับฝากคนนี้ไปพิจารณาด้วยคนนี้จะ
<laughs> เหมือนรับเลี้ยงเลยเพื่อน
ใช่จะพยายามพัฒนาตัวเองพยายามพัฒนาศักยภาพมาทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนเสพนะครับผมก็
เออ
ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มาเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมแล้วก็ อยากมีครั้งหน้าไหม อยากมีครั้งหน้าไหม
เอ้ย เพื่อนรู้เปล่าครั้งที่แล้วก่อนจะจบคอนเสิร์ตอะเราพูดว่าเจอกันราชมังปีที่แล้ว
มันเต็มไงเพราะว่าคิวเต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็มโถ่เว้ย
ครับผมก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาดูคอนเสิร์ตกันนะครับผมหวังว่าจะได้รับความสุขกลับบ้านไปนะครับผม
จริง
ก็ ท้ายนี้นะครับ ผมประทับใจมากเลยคือมันเป็นภาพที่สวยงามมากเลย Impact Arena
อืม
เต็มด้วย
อืม
ขอถ่ายรูป เก็บไว้ได้ไหม
แชะ อะไรนะไม่ได้เหรอ
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเจมส์ทำไงดีอะ
ทำไงอะ
ก็ไม่รู้
เขาไม่อยากถ่ายรูปกับเรา
ขอร้องเขาไม่ขอร้อง
ขอได้ไหมครับผม
<laughs> เวอร์เกิน
ครับผมถ่ายรูปนะ
เออ
โอเค
บังคับครับบังคับ
ช่างกล้องหน่อยครับผม